เป่าหิงชูบฉันฉนนะงั้นมาดูกันเลยมันคืออะไรนะโอ้จูลี่ได้โค้กแล้วนิกล่ะนิกก็ได้โค้กเหมือนกันตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าใครได้ขนจริงกับช็อกโกแลตฉันเล่ากันนะงั้นก็มาเปิดกันอ้อทำไมผมมิได้อะงั้นลองใช้ฟันดูเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะขนฉันกัช็อกโกแลตเจงอะฉันได้ช็อกโกแลตของนายก็ได้ขนจริงหวังว่าของฉันจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่ฉันได้ของจริงๆอะงั้นเปิดฝาแล้วก็ดื่มอืมโอ๊ยจูลี่ฉันขอโทษแค่ว่ามีแก๊สนะมันแค่อยากมาทักทอายอะไรนะก็ได้ช่างเทคนิ้ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรมาดื่มของให้หมดดีกว่ายังไงฉันก็ชอบมันม,มากอืมอร่อยจัง ฮ่าจริงน่าเธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลตทำไมกินได้สบกขนาดนี้ได้ไงอะไร <c oughs> อ่ะก็จริงที่ฉันเต็มไปด้วยช็ <c oughs> อกโกแลตถ้างั้นฉันจะกินให้หมด <c oughs> ฉันไม่อยากเสียช็อกโกแลตเสร็จไ่เสรแม้แต่หยดเดียวโอ้แต่เอามาจากจมูกไม่ได้งั้นฉันเดืก็ได้แล้วกันอ,อร่อยจังฉันเดือมช็อกโกแลตจนหมดแล้วนิกทำไมนายมึนหมุนจังเลยเข้ออิจฉาฉันสินะที่ได้เขาจัดช็อกโกแลตนี่ยน่าขวดจะเป็นช็อกโกแลตเลย มันน่ากินสุดๆฉันสามารถกินช็อกโกแลตได้ตลอดชีวิตฮ่มอร่อยจังนายต้องการอะไรนี้นายดูน่ารักน่าสงสารนี่นะนายต้องการช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอไม่มีทางหรอกอร่อยจังมรีบดร่มงของลาง,งนายได้แล้วล่ะเออไมได้ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้มันเหลือแค่นิดเดียวเองจูเลียเธออยากลางเขากับฉันงั้นเหรออืมฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ด้วยวะ <What? S 1> อะไรมันคืออะไรเหรอมไม่เห็นเลยเลยดูดีๆสิอันี่ทำไมลงไปเนี่ยถาเธอเชื่อสนิทเลยฉันแกล้งเธอเนะบอกว่าเธอจะได้ลองคอขนฉันแล้วตอนนี้ฉันเดิมที่เหลือฉันเล่าแล้วว่าตัง้งทำยังไงใส่แมนทอสลงไปในคอล่าแล้วกันนิกต้องชอบแน่ๆน,นิกดูนั่นสิเยบ้า ตอนนี้ก็ต้องโดนแกล้งบ้างเอ่อไม้เมื่อกี้ไม่มีอะไรเออเธอทำอะไรฉันเนี่ยเธอเล่าฉันเหรองั้นครั้งนี้เขาจะเป็นคนแรกเปิดพร้อมกันแล้วใช่ไหมเจ๋งโอ้พิกซีแดงมันทงเพลงแล้วก็ร้อนแรงมากชชบไม่ดีเลยสี่เป็คนที่ได้ขอนจริงนะมันดูเหมือนกันสุดเหมือนขอนจริงด้วยเขาอยากลองเป็นคนแรกเหรอแล้วเขาเรียบตัดสินใจแล้วเขา อยากรู้จังเลยว่าจะได้นะงั้นเธอเริ่มก่อนสินิกแต่ดอยมันดูน่ากลัวมากแต่ขําแมงล็กดีกว่าโอ้มันคือจอกกแลตฉันชอบดีมากเสียงไปเลยแต่งั้นฉันก็ได้ขอนจริงสิไม่เอาอ่ะมันเผ็ดมากนี่ก็้องเป็นกันไม่มาให้ฉันกินพริกของนายแทนนะนายมันตะกะาจังฉันชอบพริกของฉันมาอร่อยมากๆอืม ใช่ถ้าพริกทั้งโลกเป็นแบบนี้ฉันพร้อมกินพริกไปตลอดชีวิตเลยตอนนี้ก็ตาเธอแล้วจูลี่เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะเรียบกินแล้วเขาฉันไม่อยากกินเลยอะนิกเอาไปเลยก็ได้ก็ได้ฉันจะกินมันถึงแม้ฉันจะไม่อยากกินก็ตามสงสารฉันเถอะแต่ฉันต้องแสบร้อนตลอดไปแน่แค่สัมผัสมันฉันก็กลัวแล้วเ้ออีกนานไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะจบเรื่องนี้เองแบบนี้ค่อยดีขึ้นเราเข้าลิบกินฉันกำลังกินอยู่ไงตอนนี้ฉันทำให้มันจบจบไปซะแล้วไปสูดให้นายดูว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่างเห็นไหมฉันกินพริกหมดแล้วแค่ไหนไม่กี่วิมันก็ไม่แย่นะไมนะมันกำลังเกิดขึ้นแล้วโออเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองฉันจะเพิ่มซอสพริกตาบาสโกให้กับเธอมันต้องช่วยเธอได้แน่ๆขอบคุณ มันคือซ้อนทิกนี่พระเจ้าเห็นว่ากันเดมซิ่งนะฮะเธอโดนลอยกันแล้วจูลี่อ๋อฉันอยู่ในอวากาศนั้นเหรอเธอหายไปไหนอ่ะเอช่างเถอะเดี๋ยวฉันรอเธออยู่ตรงนี้เออฉันจะรอแล้วการลงจอยไม่นุ่มนวลเลยแต่ฉันกลับมาแล้วออหลักครั้งนี้ใครจะเปิดก่อนจูลี่ผู้หญิงได้เริ่มก่อนนะโอ้ว้าวเธอได้คินได้เซอร์ไพรส์ มันคือไขช่ชอกโกลตดสิงเลยแล้วนึกได้ไรโอ้เขาก็ได้ไขช่ชอกโกลตเหมือนกันแปลกจังบางทีทั้งสองคนด้ช็อชโกแลตเหมือนกันก็ได้นะจูลี่เรียบลองเล็ข้าไม่มีปัญหามันดูน่ากินมากก่อนเอนเอาห่อให้หมดเ๋ยนี้เดี๋ยวเท่านั้นอืมออกไปเลย <c oughs> โอ้ใกล้จะหมดแล้วพ่อที่นิกลืมไปเลยว่านานอยู่ตรงนั้นนะตอนนี้ในหัวฉันมีแต่เรื่องไข่คินได้เซอร์ไพรส์นะ งั้นตอนนี้เราก็มารองกันอืมอร่อยจังเลยแถมข้างใน,นยังมีขนม,มอยู่ด้วยสุดยอด <Okay. S 1> ต้องรีบลองไข่อันต่อไปแล้วแล้วข้างใน,นมีอะไรกันนะโอ้ว uh ้า huh. oh, wow, ในนี้ก็มีเยลี่หมีอยู่เ mm hmm. จ๋งไปเลย <Yeah. S 1> ฉันชอบกินเยลลี่มากๆไข่ม, <Yeah. S 1> มีได้กินช็อกโกแลตด้วย mm hmm. และในลูกนี้ล่ะ โอ้มันเคยช็อกโกแลตมอสซาซร์สุดยอดโอ้จะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลยอร่อยจังอืมใครจะรู้มันจะอร่อยขนาดนี้แม่จ้านี่นายทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ยรียบลองไข่ของนายดีกว่าแทนที่จะจ้องฉันนะจริงด้วยฉันลืมไปเลยว่าฉันมีไข่เหมือนกันนั้นมันรอกันเลย ออ <Yeah. S 1> มันคือ์คไข่ไก่จริงๆเอ,อ้น่าเค,คยขยะเลยมีคนแกล้งฉันนินแน่ทำไมต้องใส่ในคินเดอร์ด้วยฉันไม่อยากกินแล้วแต่ฉันต้องกินให้หมดเนอะมันน่ายขยะแย่จริงๆเออฉันรู้สึกแย่ yeah. เร็วลายมากฮะส่วนฉันได้พอทนากับช็อกโกแลตแสงอร่อยของฉันต่อขีลก่าอีกแล้วเจ๋งรับได้ด้วยนายอยากได้ช็อตชิไหม แต่ฉันไม่ให้หรอกฮะกินไข่ดิบลับไปนะเป็นไ,ได้แต่ฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้วฉันจะเอาไข่ลูกหนึงไปวางที่จานของจูเล่อ,อีกลูกหนึ่งเฮ้ยทำไมฉันถึงได้ไข่ดิบเนี่ยเนิกนายเป็นคนทำใช่ไหมขอกันทีเอาไปเลยแล้วตอนนี้ใครจะหัวราะกันล่ะ ไม่มีทางฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันทาไข่ดาวสุดเจ๋ง<ว><น>ฉันมีพรสวรรค์ด้านการทําอาหารด้วยตอนนี้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป<ว><น>จากนั้นตอกไข่ทั้งหมดลงในกระทะร้อนๆเยี่ยมมากแล้วเราจะได้ไข่ดาวที่อร่อยเลิศแบบนี้<ว>นฉันจะไม่แบ่งเธอสักครำออกไปเลยนะดูนะว่าฉันทําอะไรได้ มันกำลังจะมาแล้วเฮ้เธอทำอะไรเนี่ยเออเธอทำลายสุดยอดที่ข,ของฉันแล้วก็ไข่ดาวด้วย <c oughs> เฮ้ตอนนี้ฉันก,ก็กินไม่ได้แล้วด้วยและนี่คืออาหารจานแรกมาดูกันว่าได้อะไรบ้างจูลี่ได้มาชเมลโลสีสชมพูส่วนออสการ์ได้ช็อกโกแลตบอลมอร์ิเซลส์มันใหญ่มากส่วนฟีบีไ้ได้เยลลี่สโตชิกเจ๋งจังได้เวลาลองแล้วโอเคฉันปเป็นคนแรกนะมาลองกันเลย แต่ตะเกียบก็เช่นไงล่ะแบบนี้เหรอหรือว่าจะแบบนี้ล่ะไม่งั้นถ้าแบบนี้เป็นยังไงได้ไหมไม่น่าเบื่องั้นฉันจะใช้วิธีของตัวเองล้กันเอาให้ตายมันหล่นเลยเอาล่ะมาลองแบบไม่ใช้ตะเกียบดีกว่าด้วยมือสะดวกกว่าเยอะแล้วก็อร่อยกว่าด้วย วิเศษจังนะลูกตาพวกนี้สิสิบตมสิบไปเลยต้องเรียนนิ้วอยากกินบ้างลูตลกด้วยนะดูสิอยากกินให้เกล้ยงเลยเพื่อนๆฉันจะกินแล้วนะฉันสุดท้ายฉันกินหมดแล้วล่ะแล้วใครอยากกินต่อฉันฉันเองฉันได้หมอที่เซอร์เลูกใหญ่อยากลองเร็วๆแล้ว,ลว,ลว,ลวอะไรข้างในนะต้องทุมบมันยอะ ต้องอย่างนี้สิมีมอสเซอร์เลังออยู่ข้างในมากมายเลยเ oh. จ๋งอะ <What? S 1> นี่สาวๆออกไปนะมันเป็นของฉันคนเดียวฉันจะลองเดี๋ยวนี้โอ้ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย <Man. S 1> ฉันไม่สนใจอะไรแล้วฉันจะกินอย่างเดียว oh. นี่มันสุดยอดมากอร่อยจัง oh. ช็อกโกแลตทั้งหมดเข้าปากแบบนี้อมๆๆม,ม,ม,มาเลยอ้อหนึ่งสองสสี่งเข้ามาเลย oh. น่ากินจัง ลับดนะินเนอะอีกลูกแล้วก็อีกลูกเยอะม,มากชิ้นสุดท้ายอร่อยมากหมดแล้วละตอนนี้ตาเธอจุลี่เยี่ยมเลยฉันมี allows, มาร์ชมลโล่สีชมพูหวานนี่มันสุดยอดมากมาลองกันอร่อยจังเลย <S <S 2> <S 2> แต่ว่าฉันอยาเอาเข้าปา่าให้หมดเลยทีเดียวเครคิดว่าฉันสามารถเข้าเปา่าหมดหรือเปล่านะมาเดียวกันตอนนี้แหละใกล้แล้วใช่ฉันทําได้แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะฉันเคี้ยวไม่ได้อ่ะช่วยฉันด้วยเพื่อน ก็ได้ก็ได้ฉันช่วยเองเคลียบการแรงๆนะแบบนี้ไงตอนนี้เชียวได้หรือยังได้แล้วล่ะขอบคุณออสการ์แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะมีบางอย่างเป็นปกติกับฉันนะแะจ๊ะเกิดอะไรขึ้นปากและของของฉันกลายเป็นสีชมพูด,ด้วยแล้วพวกเธอล่ะคนอื่นยังสบายดีนะแต่เดี๋ยวก่อนสิมันคือผลข้างเคียงของสีจืออาหารปากและของของออสการ์เปลี่ยนเป็นสีดำส่วนฟิเบียเป็ีนเป็นสีน้ำเงินไม่อยากจะเชื่อมาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอกำลังรอของอร่อยยูมันมาแล้วว้าวจอยได้ป๊อกกี้สีพู่ส่วนออสการ์ได้บะมมี่พริงเกสีดำฟีบี้ได้แพนเค้กสีฟ้าเจ๋งจังและมันใหญ่มากด้วยออสการ์อยากเป็นของแรกไั้นก็ไปกันเลยฉันไม่ต้องการนี่แล้วถึงไปอาตะเกียบมาแล้วก็มาลองบะหมีม่กันว,ว้าวโดนซิมีิสีดำมันก็อร่อยมากสุดยอดไปเลยเดี๋ยวก่อนนะพวกเธอกินบะหมี่ของฉันไม่ได้นะฉันคิดว่าถ้ากินเรเกียบมันต้องใช้เวลานานงั้นใช้เมือดีก,กว่า ว้าวส,สาวๆยั่งใช้มงกินก็ย่งอร่อยตอนนี้ฉันกำลังกินบะหม,มี่ที่กินได้ทั้งปีนี่มันอร่อยมากนี่ระวังหน่อยสิโอ้โทษทีนะฉันล่มไปเลยว่าพวกเธอนั่งอยู่ตรงนี้แต่ว่ามาอาร่อยจนหยุดไม่ได้แล้วล่ะบะหมี่ของออสการ์น่านกินจริงๆด้วยเราก็อยากลองบ้างแต่ออสการ์ตะก,กาแล้วก็ก,กินคนเดียวจนหมดแล้วงั้นคนต่อไปก็คือฟีบบี้ไปกันเลยเอาแย่ฉันกำลังหิวพ่อนดีมาลองบูเบอร์รี่กันก่อนเลย อร่อยจังตอนนี้ก็ได้เวลาของแพนเค้กว้าวโดยนี่สีแพนเค้กสีฟ้าเป็นรถบูเบอรี่เจ๋งอะสุดยอดไปเลยฉันจะกินให้หมดคนเดียวและก็ไม่แบ่งใครแน่นอนไม่ต้องทำหน้าแบบนั้นนะและฉันมีไอเดียแล้วพวกเธอชอบมอนสเตอร์ตัวนี้ไหมล่ะฮะกลัวหรือเปล่าพวกขี้กลัวเอ้ยมันก็แค่หน้ากาแพนเค้กนะแล้วก็ยังอร่อยด้วย สุดยอดไปเลยมันอร่อยมากจนชันยืนไม่ไหวแล้วฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้กินหมดแล้วเหรอจูลี่ตอนนี้้ากินต่อได้จริงปะฉันเหรอเออยยฉันตื่นเต้นมากเลยลองปอกเจอรสตรอเบอร์รี่แบบนี้มาดูกันดูนี่สิมันดูน่ากินสุดๆกลิ่นหอมมากด้วยตอนนี้กาลังอะไรอร่อยจังน่ากินจังเลย พิเศษมากฉันอยากกินให้หมดเดี๋ยวนี้อะไรฉันไม่แบ่งพวกเธอหรอกนะไม่ต้องขอเลยไม่มีทางฉันจะกินมันเองคนเดียวให้หมดจนคำสุดท้ายดูนี่สิมันแห้งใหญ่แค่ไหนแล้วมากินพร้อมกับน้ำเชื่อมรอสบอรี่โอ้ว้าวดูสิน้ำเชื่อมเข้ากันได้ดีกับป๊อกกี้จริงๆฉันอยากกินแบบนี้มากกว่าอีกนะไม่แบ่งกันเลยและดูนี่ เล็บย,ยาๆของฉันเป็นไงละ่ะฉันจัดการทุกคนฮะไม่ต้องกลัวนะฉันอยากกินมันมากกว่าทุกคนน้ำลายไหลเพราะฉันกินใช่ไหมละ่ะใช่แล้วฉันอยากกินมากกว่านี้แล้วก็มากกว่านี้ธอเสียสกิไปแล้วหรือเปล่าเอาละมากินต่อกันห,หมดแล้วเหรอยอย่างน้อยก็ลองทุกอย่างแล้วอโอ้ทุกคนมิบังอยางฟื้นกระติกันฉันอีกแล้วไม่นะขอของฉัน แล้วถ้าเขาขนจูลี่ก็เป็นสีชมพูแต่ว่าออสการ์กับฟิบี้ก็ต้องเป็นสีด้วยพระเจ้านั่นไงเขาเป็นสีแล้วอยากรู้จังว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปไปดูกันเลยรอบนี้ใครได้อะไรบ้างโอ้ว mm ้า hmm. ว oh, wow. ฟิบี้ได้มาฝรั่งทอดสีฟ้าเ oh, <wow. S 1> จ๋งจัง <What? S 1> ส่วนออสการ์ได้คับเค้กสีดำมันใหญ่มาก mm hmm. สุดยอดและจูลี่ได้มาฝรั่งห mm hmm. ับาบาบบ มันก็ใหญ่มากเหมือนกันฉันแค่เห็นแบบมีแค่ใน็กฝันเท่านั้นนะเจ๋งจังใคจะเริ่มก่อนมันก็มาเริ่มที่ฟิวบี้เราไม่ไหวแล้วไปกันเลยช่แลวฉันอยากกินให้เราที่สุดอ้ออร่อยจังอ้อโทษทีไม่ได้ตั้งใจนะมันเม็นเป็นบ้าเลยอุ๊บสขอโทษเอาล่ะมากินต่อกินให้หมดเลยที่นี่น่ากลัวจังอ๋ทำไมมันเผ็ดจังเลยอะทำไมไม่มีใครเตือนฉันว่ามันคยเหมาฝรั่งทอดรสเผ็ดสุด โอปปราเจ้าฉันเจ็บคอไปหมดแล้วทำไงดีอโอๆดูเหมือนว่าทุกคนต้องช่วยฟีบี้ให้ได้นะ <S <S> <S ใครมีไอเดียบ้างออสการนา์น่เออตื่นได้แล้วมีถังน้ำมาช่วยได้แน่แ <S <S> <S โอ้ใช่ฟีบี้เล่าพ่นไฟแล้วล่ะ <S <S> <S> <S ถึงขนมนจะอร่อยแต่เธอต้องระวังให้มากกว่านี้นะ <S <S> <S แงั้นต่อไปก็เป็นตาออสการ์ไปเริ่มกันเลย เอาวะคัพเค้กหน้ากินและวเท่มากมันทั้งกว่าฉันแน่นอนและครีมก็อร่อยสุดๆซีบีนี่นี่มาช่วยอสการ์กินเค้กกันเถอะมันต้องตลกมากแน่แน่ได้เลยหนึ่งสองสามกฮะมันได้ผลตลกจริงๆด้วยมันไม่เจ๋งสักนิดเลยอ่ะแต่อย่างน้อยฉันก็ได้กินครีมเนาะสุดยอดถึงอยู่บนหน้าก็อร่อยยินดีต่อไปมากินครีมที่คัพเค้กให้หมดกัน กินจาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยใช่แล้วอะไรเกินเป็นยอยตอนนี้ก็เช็ดหน้าสักหน่อยแทนสะอาดแล้วเก่งมากต่อไปตาเธอจุลิในที่สุดก็ตาฉันอยากเลอาหมักฝรั่งให้เราที่สุดแล้วดูนี่สิม,มันใหญ่มากเลยเอาห่อออกก่อนเราไม่ต้องการสิ่งนี้แกออกไปเลยอแป๊บเดียวก,ก็จะรองกันแล้วอีกแป๊บเดียวเท่านั้น นี่มือมาจากไหนนะนี่เป็นของฉันคนเดียวนะไ <c oughs> หนลองยกดูสิโอหนังจังอะ <c oughs> แต่จะเกิดยังไงอเดีปากของฉันเล็กเกินไปสำหรับฝรั่งใหญ่ๆแบบนี้ <c oughs> นพวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี้ย <c oughs> ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว <c oughs> โอ้จริงด้วย <c oughs> ฉันนึกไอเดียงถึงๆได้แล้วศิล <c oughs> ปะก,การต่อสู้ที่ฉันเรียนมาช่วยสมรครฝรั่ง,งให้เป็นชิ้นเล็กๆได้คอยดูนะเป็นไงล่ะเอาไปเลย แบบนี้ดีขึ้นเยอะคิดว่าง,ไ,งไม่ต้องปรบมือหรอกตอนนี้ก็ได้เวลาลองแล้วโอ้ว้าวอร่อยจัง <c oughs> จอยากกินมากกว่านี้เ <c oughs> ลยก็มากกว่านี้เธอกินเก่งจังอีกขคาไม่กี่ชิ้นเท่าน,นั้น <c oughs> ตอนนี้หมากฝรั่งทั้งหมดจะอยู่ในปากฉันแล้ว <c oughs> ต่อไปก็ได้เวลาที่สำคัญที่สุดมาปอกลูกปองกันเลยคอยดูนะ โอ้ว้าวลูกปองใหญ่มากเลยแต่ระวังด้วยนะถ้ามันระเบิดไม่มีใครรอดแนะ่ระวังแล้วมันก็ระเบิดจริงๆฮะพวกเธอจะมาดื้อเหมือเฟืองละไี้ไปทำคามสารกันดีกว่า oh, <come> อ๋อให้ตายหน้าเท่ขยันจังเลยอ่ะ <Here. S 1> เป็นอะไรไปเหรอ uh oh. มันเกิดอ,อะไรขึ้นอีกแล้วโอ้ว้ oh, wow. าวทั้งหน้าเปลี่ยนสีตัวออยางนี้สิแต่มันเข้ากับพวกเธอดีนะ แต่ทำไมต้องเสียใจด้วยทุกอย่างต้องแก้ไขได้แน่นอนไม่เป็นไรนะฉันมีไอเดียแล้วกลับบ้านกันฉันรู้ว่าใครสามารถช่วยพวกเธอได้ดค,คุณยาลลานต้องการความช่วยเหลือคะ่ะ oh, โอ้พระเจา้าเกิดอะไรขึ้นกับลลานที่น่ารักของยเนี่เดี๋ยวยะจะช่วยพวกเธอเองยาม,มีวิธีรักษาโรคนี้พวกเธอต้องกินผักผลไม้ให้หมดในจานนี้นะมันจะช่วยพวกเธอได้ผักเราไม่อยากกินเลย มีความสุขจังเลยได้เห็นล้านๆ้านของยากินผักแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างเมาโอ้หลานที่น่ารักของยากลับมาแล้วไม่ต้องขอบคุณหรอกยากเป็นยากของพวกเธอนะทีน่าละออสการ์ข้างหน้าของพวกเธอคือฐานพิซซ่า <What? S 1> และข้างหลังคือวนล้อที่พวกเธอต้องหมกกุนเพื่อกำหนดสิ่งที่พวกเธอจะอามาแต่งหน้าพิซซ่าออสการ์เริ่มก่อนและเขาได้อะไรนะอ๋อมันคือเฮดเ <Come on. S 1> ออยาที่สุดจะไม่ชอบเฮดนะทีหน้าตาเธอ อ๋อสบายมากอ๋อมันคือกล้วยทั้งหมดและอร่อยฉันชคดีมากเปิดไม่สำเน็นสนสับพิซซ่าฉันไม่ใช่ถังขายะนะท,นะท,ทีนะอ๋อโทษทีนะออสการ์ไม่ได้สังเกตนะทำไมต้องเปิดขนาดนั้นล่ะมันแค่เปิดกล้วยเดี๋ยวเวลาเติมไส้แล้วอ๋อฉันคิด,ดว่ายังขาดกล้วยอีกสองสามลิกนะ <P> แล้วก็อีกตอนนี้มันสุดยอดเลยจริงไหมออสการ์อ๋ทอโทษทีไม่ได้สังเกตอ,อีกแล้วใช่ใช่ฉันเข้าใจแล้วเธอจำไว้นะ ต้องระวังมากกว่านี้แต่ตอนนี้ฉันอยากกินพิซซ่าน่าก้อยหอมจังเลยื้อมันก็กินหอมมากด้วยฉันก็อยากกินนะแต่ฉันสามารถจับินหน้าได้แล้วก็กินเองไม่คืนให้หลอกโอ้ไม่นะฉันรับเองรับเองรับได้แล้วิอกไม่ใช่ฉันไวน้นอยากกินพิซซ่ามใช่ไหมงั้นก็กินเห็ดสิห่วยมากเลยฉันเกลียดเห็ดนะที oh <man. S 1> หน้าอย่ามาโก,กนโอ๊ยฉันกับของอร่อยนะ เป็นครั้งแรกที่ฉันจะกินพิซซ่าน้าเห็นทั้งถาดอะ <Cool. S 1> โอ้มันอร่อยมากเลยฉันจะลองอีกครั้ง <What? S 1> อร่อยจริงๆอะไรกันเนี่ยใส่เดือเหรอ ah. บอกว่าฉันจะไม่ได้กินมันเข้าไปแล้วนะ ah. ไม่ไม่ไม่กินแล้วห่วยแตกจริงๆรง oh, <man. S 1> ครั้งนี้แคจะเหมือนก่อนออสการ์เหรอ <Okay. S 1> เอาเลยอยากรู้จังว่าเขาจะได้อะไรที่อร่อยกว่าหรือแย่กว่าอีกครั้ง และเขาก็ได้อาหารแมวฮะนึกไม่ถึงเลยอสก็จะได้อาหารแมวตาฉันแล้วขอได้ของอร่อยโห่เยี่ยมไปเลยก็ไม่ใส่รุงฉันชอบมันมากมากอสก้านายเริ่มสินึ่งก็ได้ฉันก็ฉันฉันชอบมากมากอยากลองลายพิซซ่าไก่ลี่ใส่ลุงนะนี่มันต้องนั่งกินแน่นแน่มันออกมาสุดยอดไปเลยดูนั่ากินจริงๆก็สวยด้วยเธอพูดถูกมันสุดยอดจริงๆ อยากกินกันไมื่อยหวานมากไะขอหนึ่งได้ไหมออสก้าอย่ามาขโมยของฉันนะเอาเมือกไปเดี๋ยวนี้เลยไอ้ขอขโมยฉันแค่อยากกินก้อนเม่ยเดียวเองอะก็ได้ฉันไม่อยากกินมันแล้วขี้แพ้จะทำพิซซ่ากับก้นเม่ของฉันมันนี่กินหอมมากแต่รสชาติล่ะว้าวอะไรกันมันยายสุดยอดไปเลย นายต้องการอะไรสก้าพิซซ่าแสนอร่อยของฉันหรอฮะกินอาหารแมวของนายสิเออก็ได้จะ,จะกินเดี๋ยวนี้ถ้าได้แตชอบมันก็ได้นะมันอาจเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากๆแล้วเธอต้องลองขอสักสิน้นแม่จ๋ามันเหม็นมากอะพี่หน้ามาใส่อาหารแมวได้ไหมถ้าเธออยากกินก็ได้จะลองดูแต่ว่ามันก็ดูแย่มากอะ หมือนแม่แม่เข้ามาอยู่ในเปล่าฉันเลยทน,น,นี่มันหน้าใครขี้แยงแน่นะฟับฟีกินไปได้ยังไงกันเนอะไม่อร่อยเลยซึกงนิดผีหน้าพอใจกับการทรมานของฉันเอาจริงด้วยฉันเลยต้องทำงทงยังไงทีน้ออีบังยานเป็นปกติอ่ะเธอรู้สึกไม่เหมือนตัวเองแมวแมวฉันคือ,อมแมวออสการ์งาฉันจะกินเธอเองเธอเชื่อเมคอัพนี่ ตอนนี้กินพิซซ่าที่วางยูมันอร่อยมากๆเลยครั้งนี้ก็ะจะหมุนก่อนอัสก้ามันขังเธออยู่ที่ไหนต้องให้ศึกษาเริ่มก่อนนะไม่ไม่ฉันอยากเล่นเปายิงฉุบนะเพื่อความมิติเท้โอ้ให้ตาย,น,ายน,นะชนะมันต้องศึสษาเลยฉันคือนจำเป้ของเกมนี้แล้วฉันได้อะไรนะโอ้สุดยอดไปเลยวิครีะอืมไม่ต่อยฉันฉนะดูสิตอนนี้ก็ตาเธอหมุนแล้วตอนเห็นใจของเรารเหมือนกันนะ โอ้นี่มาอะไรกันเนี่ยฟองกหนวดเหรอห่วยแต่ใช่มฮะตอนนี้เธอเป็นคีคิแพ้งบ้างเอาละเอาละใครอยากปล่อยยิ่งชมกันแล้วมันก็มาตกแต่งพิซซ่าของฉันดีกว่าด้วยเวปครีมไม่เคยมีคำว่าม,มากว่าสบพรีมแบบนี้นะ่าสุดยอดเจ๋งมาลองกันใช่แล้วมันสุดยอดไปเลยเออสการ์นั่งกินได้นั่งกินมะทำไมฉันไม่โชคดีบ้าง เพราะว่าฉันเศร้าดีไงล่ะทินเนอะเฮ้อพิซซ่ากอบวิครีมอร่อยมากๆเลยฉันอยากกินมากกว่านี้อืมทีนน่าต้องการอะไรครีมหรอมันต้องไปสิเธอไม่มีทางมันเป็นของฉันคนเดียวเธอทำได้แค่ดูอ๋อฉันมีไอเดียแล้วตอนนี้ฉันจะบีบโฟมก้อนหนวดเข้าไปในพิซซ่าของเธอเขาแยกมันกับวิครีมไม่เอกแน่ๆนตอนนี้ก็แค่รอดูออสการ์กินโฟม อะไรกันหมดแล้วเหรอไปตายเถอะโอ้ยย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 บยยยยยยนยยยยลยยยยยย้นยยยยายยยอยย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 ยงยยยยยยัยไยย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 ยากยนยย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 ยนนียมายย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 ายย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 ายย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 ยอะยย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 ยวยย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 อชย อะไรเธอต้องกินตังหางแล้วเอาล่ะเนื่อว่าเธอไม่กินโฟมงั้นก็ัาไปเลยหวังว่าเธอชอบผมทรงใหม่นะแล้วจะทำแบบนั้นอีกนอกจากนี้เธอควรกินโฟมกับพิซซ่าอย่าแหกอกสิเอาก็ได้ก็ได้จะลองเดี๋ยวนี้เพราะนายกินบินแล้วมันก็เลยเหลือนิดเดียวเองฉันเลยไม่ลองเยอะมากเท่าไหร่แต่ว่ายังไฉันจะกินดูนะเราใช้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นฉันยังกินได้อยู่เลย <Okay. S 2> ไม่เลวไม่เลว oh, <man. S 2> เอาละใครอยากหมุนก่อน <c oughs> ดูเหมือนที่หน้าออสการ์อยากหมุนเหมือนกันเลยแล้วเขาจะได้หมุนแ่้วดูเหมือนที่น่าจะักนได้เรามากกว่า <c oughs> แล้วเขาจะได้อะไรนะโอ้ใช <c oughs> ่แล้วของนี้พินธสุดวาซาบิอย่าร้องไห้ไปเลยนะ <c oughs> ที่หน้าได้วัซาบิแล้วออสการ์จะได้อะไรนะ เอาสกากันได้แบพเรนี้เจงนอสก้าโชคดีอีกแล้วโอ้เป็นไปได้ยังไงฉันกินวาซาบิมันทั้งเผ็ดแล้วก็ไม่อร่อยด้วยอ่ะเอสก้าเราข้ามไปได้ปะ่ไม่มีทางหรอกไหนเนี่ยมันหดไรจริงๆเลยโอเคฉันแข้มแขนฉันทำได้เอ้ยกินเหม็นมากฉันว่าแค่นี้ก็พอแล้วไม่ได้ต้องเยอะๆแบบนี้แหละเออกันเล ม,มันเยอะเกินไปแล้วนะต้งเผ็ดนินเน่ฉันต้องทำได้ <Okay. S 1> แต่ว่าลองม้วนดีกว่าอาจจะกินได้ง่ายขึ้น oh. <No. S 1> อาลอะได้เวลาแล้วรสชาติจะเป็นยังไงนะโอ้ oh. oh. รสชาติใย่สุดๆแต่ฉันจะกินให้หมดฉันทำได้โอ้ oh. Oh. สุดยอดไปเลยโอาไมนะมันกำลังไหม้แล้วออสการ์ทุกอย่างในตัวฉันกำลังลุกไหม้เป็นยังไงดิช่วยฉันด้วยลองอุดปาก่อนไหม บางทีอาจจะดับไฟได้ oh, <man. S 1> ดูเหมือนทีหน้ากำลังจะระเบิดแล้วแล้วเหลับเลว้วโอ้โหพิซซ่าบินหนี่ไปแล้วสยองสุดๆเลยตอนนี้หน้าฉันจะไม่ขมเหมาออไฟแล้วเทาเอาสาอสไกยมองหวัวล้อเล็บกินสบายมากสำหรัปับเปอรรนี่แสนอร่อยมันเข้ากันได้ลยกับพิซซ่าสุดๆทีหน้าอย่าทำลายลายฉันพิซซ่าของฉันสิเพราะฉันไม่อยากกินหน้าปับเปอรรนี่กับหน้าของเธอนะอลองกัน โอ้ใช่แล้วอะไรจะต้องเรียนนิ้วอะไรเกินมันยายอะู oh. <Nine. S 1> แล้วก็ยังมีหลายชิ้นเลย <Awesome. S 1> อะไรจริงจริง <c oughs> อะไรที่ตกเป็นของฉันสก,กินแพวฟ์โรเนียชิ้นนี้นเองในขณะที่ออสการ์ไม่เห็นนะ oh. นี่เอาเมืองไปนะ <No. S 1> สก,กินเองทุกชิ้นเลย <Game back. S 1> ฉันไม่ต้องใจขอใช้ของเธอที่นี่เอาไปสร้าง,งฉันไปสก,กินมาคนเดียวมันเป็นของฉันอย่าเอามืองมาแตะต้องเด็ดขาดเลย แบ่งฉันบ้างสิฉันเป็นเพื่อนของนายนะ oh. โอ้โอ้เพืทีนอสก้าไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่าสองชิ้นนฉันกินได้ใช่ไหม <ś class ical> อ้ำอะไรจัง